สบายดีพี่น้อง ไอ้กุ้ง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้น้องคอนกับไอ้กุ้งมาซื้อเค้กพี่น้องมาซื้อเค้กวันเกิดเอื้อยหมิงสิเซอร์ไพรส์วันเกิดเอื้อยหมิง
มื้อนี้ บ่าวกุ้งกับน้องสาวสิเซอร์ไพรส์วันเกิดสาวหมิงพี่น้อง ไปซื้อเค้กวันเกิดแล้วก็สิไปเซอร์ไพรส์สาวหมิง วันที่แรกมื้อเช้านี้บ่าวกุ้งกับสาวหมิงครับไปซื้อของอยู่ของกินเลยพี่น้องซื้อของมา มาเฮ็ดเอ่อผูกแขนพี่น้องภายในครอบครัวกับภายในครอบครัวนะพี่น้องบ่หลายแล้วก็มีพ่อหวันแม่น้อยเป็นผู้ใหญ่ที่ว่าสิผูกแขนเอิ้นขวัญนะพี่น้อง ก็มีแต่ คนในครอบครัวเลยพี่น้องแล้วก็ เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เด้อพี่น้องโอ้ยรถกัน เสียงดังเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนั่งอยู่แคมทาง ก็เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าบ่กุ้ง น่าสิซื้อเค้กวันเกิดให้พี่น้องเพิ่นยังบ่ฮู้มีแต่ว่าสิผูกแขนให้เพิ่นธรรมดาว่าอันที่จริงแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องเป็นวันเกิด ก็บ่กุ้ง ก็ผิดเองเลยพี่น้องลืม ก็สาวมิงก็ลืมคือกันพี่น้องกันเจ้าของมันมันเกิดอย่างลืมเมื่อวานนี่ก็เวียกหลายแล้วเนาะ
แม่น
เห็นได้เห็นนี่หลายอย่างเมื่อวานนี้ตอบคอมเมนต์ตอนนั้นตอนนี้แล้วเห็นพอเฮ็ดเวียก เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วบ่กุ้งเข้าไปเล่น Facebook กับสามี พอเข้าไปแล้วอ้าเห็นวันเกิดจะบ่เฮ้ยถามโอ้ยข้อยก็ลืมว่าได้ขนาดสามียังลืมวันเกิดเจ้าของ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เลยบ่กุ้งสิมา จัด งานวันเกิดย้อนหลังให้สามีพี่น้องกับผูกแขนเอิ้นขวัญแล้วก็ สิไปเซอร์ไพรส์ซื้อเค้กกับน้องสาวให้เพิ่นแต่เพิ่นยังบ่ฮู้เพราะว่าบ่บ่กุ้งบ่ได้บอกว่าสิซื้อเค้กเนาะแต่ละ
แม่
สิบอกเพิ่นเพียงแต่ว่าสินะพี่น้องผูกแขนเอิ้นขวัญซื่อๆแต่ว่าบ่กุ้งกับน้องสาวอยากเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ
สิ ผูกแขน
ว่าความผิดบ่กุ้งนะพี่น้องที่ลืม ขอโทษหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทุกคน ไปพี่น้องไปนำกัน
กำลังสิไปจ้าพี่น้อง สิฮอดหาดแล้วบ่ไอ้กุ้ง
ยังไกลเติบค่ะ ไกลเติบ
ยังไกลเติบ ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ เอาละครับ
ว้ามีแต่ก่อนงามๆ
ก่อน
ตัวนี้หกสิบห้าใหญ่สุด ต่อไปสี่สิบสองห้าโอ้ยห้าสิบห้าสี่สิบสองสามสิบสอง สี่สิบสองสี่ก้อนรวมกันสามก้อน สี่สิบสองบวก
ตัวนี้นะบอกงาม
สี่สิบสองผม ไปสามก้อนนี่แหละ
ก็ได้นางหลายครับ ตัวนี้งามมันมีบอยเลย
ตัวนี้ก็งาม
นะ ตัวได้งามแบบตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้งาม
ได้งามจะมักตัวนี้บ่ เนาะเอาจะเป็นผู้หญิงจะมักตัวไหนเออจะเป็นผู้หญิง
ตัวนี้แหละงาม
ตัวนี้บ่ ตัวนี้น่าจะนะ
เอาพี่น้อง
แล้วให้ให้ให้เพิ่นย่อให้เพิ่นย่อ ให้เพิ่นเป็นคนย่อมันสิแตกได้อ้ายตอนนี้ ไปได้ ไปได้
ใช้ซื้อ
ชื่อสาวหมิง
สาม สาวหมิง พออยู่บ่ หมอ เห็นบ่
หมอหมอ ได้เลยพี่น้อง สาวหมิงโอ้งามงามโอเคโอเค
ใช้ที่วันที่ ใช้ซื้อนี่
หืม
ใช้ซื้อที่วันที่
ใช่จะซื้อมันเต็มได้ได้แล้วได้แล้ว ตอนนั้นได้
สี่สิบสอง
เป็นคนจับถือเด้อ
โดย
เป็นคนถือ
ไหนได้อพี่น้อง <laughs> กาสิกลับเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ กลับมาเด้อจ้าพี่น้อง เอาเค้กมาฝากไว้ที่เฮือนพอวัน
เอาเค้กมาไว้เฮือนพอวันพี่น้อง
โดย
ยันสามีฮู้จักคันไปไว้ที่เฮือนแล้วเพิ่นสิฮู้โตแล้วมา ฝากไว้เฮือนพอวันก่อนแต่ว่าคลิปคลิปตัวนี้นะยังบ่ทันได้เอาลงเด้อพี่น้องจนกว่าเพิ่นแหละ เบากุ้งเซอร์ไพรส์เรียบร้อยเพิ่นแล้วจึงเอาลงทีหลังพี่น้องเพราะว่าคันเอาลงก่อนแล้วเพิ่นสิฮู้โตแล้วเนาะก็บ่แม่นเซอร์ไพรส์อีก
แม่
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง
ขอบคุณที่ติดตามน้องสาวเบากุ้ง
ฝากอีกเด้อจ้าพี่น้องส่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากสองน้องสาวหลายๆเด้อพี่น้อง ขอ แห่งกายแห่งใจจากพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนขอบคุณที่เข้ามาติดตามน้องสาวโบกุ้ง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย